อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 5 เมษายน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนปีศาจแดงทุกท่านเลยนะครับ กับข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 5 เมษายน รอบค่ำวันนี้ข่าวแรกเรามาเริ่มกันที่เรื่องของดาบิดเดเคอาโดยริโอเฟอร์ดินานด์ครับเชื่อว่าดาบิดเดเคอาคงเลือกย้ายออกจากทีมแน่นอน ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากต้องตกเป็นตัวสำรองของดีนเฮนเดอร์สัน เกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้ซึ่งปีศาจแดงเปิดบ้านเอาชนะไบรตัน 2-1 โดยดาบิดเดเคอาต้องนั่งดูดีนเฮนเดอร์สันอยู่บนม้านั่งสำรอง ทำให้หลังจากจบเกมก็มีกระแสข่าวออกมาอย่างมากมาย ว่านายด่านชาวสเปนรายนี้คงจะหมดอนาคตในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเรียบร้อย ซึ่งทางตำนานของสโมสรอย่างริโอเฟอร์ดินานด์ก็ได้มองไปทางเดียวกันว่า ถ้าสุดท้ายแล้วดาบิดเดเคอาต้องตกเป็นตัวสำรองของดีนเฮนเดอร์สัน เจ้าตัวน่าจะเลือกตัดสินใจย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เลย โดยริโอเฟอร์ดินานด์ได้พูดถึงประเด็นนี้ผ่านทาง BT Sport เอาไว้ว่าสำหรับผมมองว่าตอนนี้ดาบิดเดเคอามีอยู่ 2 ทางเลือกนะ ทางเลือกแรกก็คืออยู่สู้ต่อเพื่อแย่งตำแหน่งคืน และทางที่ 2 ก็คือเลือกย้ายออกจากทีม คุณลองคิดดูสิหากเกมที่เหลือในซีซั่นนี้โอกาสส่วนใหญ่เป็นของดีนเฮนเดอร์สัน ผมไม่คิดว่า DKR จะอยู่ที่นี่ต่อนะ ไม่มีทางเลยล่ะ ผมมองไม่เห็นเลยว่า DKR จะเลือกอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อ ผมคิดว่าเขาน่าจะย้ายออกจากทีม ประเด็นที่สำคัญเลยก็คือค่าเหนื่อยของเขาเนี่ยแหละที่มันสูงมาก และอีกอย่างก็คือการที่มีนายทวารมือหนึ่งอยู่ในทีมถึง 2 คน ผมก็มองว่ามันไม่มีประโยชน์หรอกนะ ในช่วงที่ผ่านมาดาบิดเดเคอาอาจจะเป็นตัวหลักของทีมทว่าในตอนนี้โอเลกุน่าโซชาอาจจะมองอะไรที่แตกต่างออกไปแล้ว เขาให้โอกาสดีนเฮนเดอร์สันลงสนามเฝ้าเสาก่อน แล้วคุณคิดว่าดาบิดเดเคอาจะยอมรับเรื่องแบบนี้ได้หรือเปล่าล่ะ ซึ่งส่วนตัวผมแล้วผมไม่คิดว่าเขาจะยอมรับมันได้นะ เรามากันที่ข่าวต่อไปครับ มีการระบุว่าอองโตนิมาซิยานอาจจะไม่ต้องถึงขั้นผ่าเข่าทำให้เจ้าตัวมีโอกาสลุ้นกลับมาลงสนามในช่วงท้ายซีซั่นนี้ ตามรายงานจาก ESPN ออกมาระบุว่าอองโตนิมาซิยานกองหน้าจอมเฉยของทัพปีศาจแดง อาจจะไม่จำเป็นต้องเข้ารับรักษาอาการบาดเจ็บด้วยการผ่าตัดหัวเข่า เหมือนข่าวในช่วงก่อนหน้านี้ที่ออกมา ซึ่งเจ้าตัวก็หวังว่าน่าจะกลับมาช่วยทีมได้ในช่วงท้ายซีซั่นนี้ อองโตนิมาซิยานที่มีอาการบาดเจ็บบริเวณเข่าซ้ายในช่วงที่เขาเดินทางกลับไปเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศส ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อน ถึงแม้ว่าดิดิเย่เดชองกุนซือของฝรั่งเศสจะออกมาบอกว่า อาการของมาซิยานไม่หนักมากนัก และไม่ต้องกังวลอะไรมากมาย อย่างไรก็ตามก่อนเกมกับไบรตันเมื่อวานนี้โอเลกุน่าโซชาได้ออกมาบอกว่า อาการของมาซิยานหนักกว่าที่รายงานจากฝรั่งเศสระบุเอาไว้ ถึงขั้นตัวนักเตะอาจจะต้องพักยาวจนจบซีซั่นนี้ไปเลย แต่ตามรายงานล่าสุดจากสื่ออังกฤษก็คือ ESPN ออกมาระบุว่าอองโตนิมาซิยานยังหวังจะกลับมาช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงท้ายซีซั่นนี้ หรือว่าอย่างน้อยอาจจะหายทันศึกยูโร 2020 กลางปีนี้ เนื่องจากว่ามีการประเมินอาการบาดเจ็บของเขาแล้วว่าไม่ต้องรักษาด้วยการผ่าตัดด้วยซ้ำ สำหรับผลงานของอองโตนิมาซิยานกับทัพปีศาจแดงในซีซั่นนี้เจ้าตัวลงสนามไปแล้ว 36 นัดจากทุกรายการ ยิงได้ 7 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ เมสันกรีนวูดพอใจพาปีศาจแดงคว้า 3 แต้มสำคัญได้สำเร็จ เมสันกรีนวูดกองหน้าดาวรุ่งวัย 19 ปีออกมาระบุว่าเขารู้สึกพอใจที่สามารถพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้า 3 แต้มในเกมที่ยากกับไบรตันได้สำเร็จ รวมไปถึงยังทำประตูจากจังหวะลูกโหม่งเป็นครั้งแรกของเจ้าตัวได้สำเร็จด้วย โดยเมสันกรีนวูดให้สัมภาษณ์หลังจบเกมกับไบรตันเอาไว้ว่า การเจอกับไบรตันเป็นเกมที่ยากอยู่แล้ว แต่ตอนที่เรายิงประตูตีเสมอพวกเขาได้ เรารู้ได้ทันทีเลยว่า เราจะต้องตอบสนองและทำผลงานให้ดีมากกว่าเดิม และผมก็คิดว่าทุกๆคนภายในทีมต่างมีผลงานที่ยอดเยี่ยมในช่วงครึ่งหลัง เราเล่นกันได้ดี ป้องกันได้ดี และแน่นอนว่าการทำประตูชัยให้กับทีมได้นั้น มันมีความหมายต่อตัวผมอย่างมากเลยล่ะ ประตูดังกล่าวนี้มันเป็นเหมือนเครื่องกระตุ้นความมั่นใจในตัวผม ผมรู้ว่าปีนี้ผมยิงประตูในลีกได้ไม่มากเท่าไหร่ แต่คืนนี้ผมโหม่งทำประตูได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมฝึกมานานมาก และเราทุกคนก็ดีใจที่เก็บชัยชนะและคว้า 3 แต้มได้ การโหม่งทำประตูเป็นจุดอ่อนที่สำคัญของผม ซึ่งการเป็นกองหน้าคุณจะต้องจบสกอร์ให้ได้ทุกรูปแบบ มันจึงกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามฝึกฝนอย่างหนัก และด้วยความช่วยเหลือจากสตาฟโค้ชทุกคน เห็นได้ชัดเลยว่าผมทำได้ดีขึ้นมากแล้ว และผมก็นำมันมาใช้ในสนามแข่งขันจริงได้แล้วด้วย ผมรู้สึกว่าตัวเองเหมือนได้กลับเข้ามาอยู่ในโซนแล้ว ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะทำให้ได้ตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่น แต่ตอนนี้ผมทำมันได้แล้ว ผมแค่ก้มหน้าก้มตาทำงานให้หนัก และมีสมาธิก็เท่านั้นแหละ การเก็บชัยชนะหลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติถือเป็นเรื่องที่ดี และมันก็เป็นแรงกระตุ้นที่สำคัญให้เราก่อนเกมยูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้าย ซึ่งผมก็มั่นใจว่าเราจะทำผลงานได้ดีเหมือนกันนั่นแหละ สำหรับเมสันกรีนวูดถือว่าเป็นการยิงประตูเกมที่ 2 ติดต่อกันครั้งแรกในซีซั่นนี้ หลังจากในเกมที่ผ่านมาก็เพิ่งจะยิง 1 ประตูในเกมที่ปีศาจแดง บุกแพ้เลสเตอร์ 3-1 ในศึก FA คัพรอบ 8 ทีมสุดท้าย ทั้งนี้หลังจากจบเกมโอเลกุน่าโซชาก็ได้ออกมากล่าวชมผลงานของเมสันกรีนวูดด้วยเช่นกัน โดยโซชาได้กล่าวว่าตอนนี้เมสันกรีนวูดเติบโตขึ้นมากแล้ว เขาขึ้นฟอร์มเก่งถูกเวลาพอดี ซึ่งที่จริงแล้วเราก็พูดชมเขามาเป็นเดือนแล้วนะ เขากำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยม เขาเติบโตขึ้น และในเกมวันนี้ผมก็คิดว่าเขาน่าจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของครึ่งแรกด้วยซ้ำ เขาครองบอลได้อย่างยอดเยี่ยม บางจังหวะเขาก็เร่งสปีดหนีกองหลังได้แบบสบายๆ แถมยังมีจังหวะยิงไปชนเสาด้วยนะ นอกจากนั้นก็มีจังหวะที่ยิงข้ามคานด้วย ซึ่งจังหวะนั้นมันอาจจะดูค่อนข้างจะชุลมุนไปหน่อย แต่เขาก็อยู่ถูกที่ถูกเวลาพอดี เขามักจะอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องเสมอ จากนั้นโอเลกุน่าโซชาก็เผยว่าตอนนี้เขากำลังรอดูอาการบาดเจ็บของมาคัสแรดฟอร์ดว่าจะเป็นเรื่องที่น่ากังวลหรือไม่ ซึ่งโซชาได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า จังหวะจบสกอร์ของมาคัสแรดฟอร์ดในแมตช์นี้ถือว่ายอดเยี่ยมมาก ใจเย็นและก็นิ่ง เขาพยายามทุ่มเทสุดความสามารถให้เราในแมตช์นี้ ตอนนี้เราก็ได้แต่หวังว่าเขาจะสามารถฟื้นตัวจากมันได้ เขาต้องออกจากสนามก่อนจบเกม แต่เขาก็เป็นคนที่มีความอดทนมากเลยนะ ตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจเท่าไหร่นะกับอาการบาดเจ็บของเขา เขาโดนปะทะระหว่างเกม เดี๋ยวไว้เรามารอดูกันว่าอาการบาดเจ็บของเขาจะหนักแค่ไหน แต่มาคัสแรดฟอร์ดไม่อยากจะพลาดลงสนามแม้แต่นาทีเดียว เดี๋ยวเราจะรอผลสแกนในวันพรุ่งนี้แหละ เรามาปิดท้ายข่าววันนี้กับบทสัมภาษณ์ของราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์ตอดีตกองกลางตัวเก่งทีมชาติฮอลแลนด์ ซึ่งเขาได้ออกมาแนะนำให้แฮร์รี่เคนตัดสินใจย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีกว่าเลือกย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดที่สเปน โดยราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์ตได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อฮอลแลนด์เอาไว้ว่า สำหรับผมตอนนี้เขาคือกองหน้าที่เก่งที่สุดต่อจากโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้และเขาก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญมากๆของสเปอร์ มันอาจจะฟังดูไม่ดีเท่าไหร่สำหรับแฟนสเปอร์นะ หากคุณถามผมว่าแฮร์รี่เคนควรจะเลือกไปทีมไหนระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเรอัลมาดริดผมอยากจะให้เขาย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่า เพราะว่าจากอดีตที่ผ่านมานักเตะจากอังกฤษหลายๆคนเมื่อย้ายไปยังเรอัลมาดริดมักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ สำหรับนักเตะจากอังกฤษที่เคยย้ายไปยังซานติเอโกเบอร์นาบิวก็อย่างเช่นสตีฟแม็กมานามานไมเคิลโอเว่นและก็รวมไปถึงเดวิดเบคแฮมด้วย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม